สวัสดีครับผมชื่อปุ้ยนะวันนี้ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนแล้วกัน คือผมอะอยากรู้นะว่าไข่แต่ละอย่าง มันต่างกันยังไงนะคือมันมีเนาะที่ผมเอามา ในรีวิวในวันนี้ก็จะมีไข่ดาวก็ไข่ต้มนะโดยไข่ต้มไข่ดาวเนี่ยจะมีอยู่สามไข่เนาะไข่เป็ดไข่ไก่แล้วไข่นกกระทานะก็คือเนี่ย เนี่ยขาวโพลนเนี่ยคือเนี่ยสามไข่ นะครับไข่เป็ดนะตัวนี้ไข่ ไข่ไก่จะเยิ้มๆแม่บ้านเขาต้มแบบ อะไรนะเรียกว่าอะไรนะ
มาตุ้ม
เออ มาตุ้มมาตุ้มมาตุ้ม นั่นแหละครับแล้วนี่ก็คือไข่ไข่ดาว ก็นั่นแหละตามภาพมา โอเค เราจะมา ชิมกันเลยนะว่าเฮ้ยเราจะมาดูความแตกต่างกันเดี๋ยวนะว่า ก็ไข่นกกระทานะตามตามธรรมดาแหละ จะเล็กนิดเดียวนะครับ พอดีคำแต่เขาว่าแคลสูงนะ นี่ก็เป็นไข่เป็ดนะ
ไก่
นี่ไข่ไก่เหรออ้าวขอโทษนะครับผมก็ไม่รู้อ้าวเมื่อกี้บอกไข่เป็ดเออไข่ไก่อ๋อ
ไก่ ดูสีไข่ขาวมันดิต่างกันดิ
ดูสีอ่ะ ต่างกันยังไงวะอ๋อเออ
เออ
นี่ครับไข่ไก่ ก็ไม่รู้นะคนไม่รู้ไม่ผิดนะครับ นะครับเป็นไง เนี่ยไข่ นี่ไข่ไก่
อืม นี่คือเป็น
นี่ไข่เป็ดนะครับ สีก็บอกว่ามันจะขาวแค่อ่อนกว่านี่จะขาวนวล อ่านี่ก็คือ คอดอไข่ดาว นี่ไข่เป็ดนะที่ดูไข่แดงเยอะๆเนี่ย นี่สามฟอง ไข่ไข่นอกระทอนกกระทานะครับแล้วก็ นี่ไข่ ไข่ไก่ เราจะมาเริ่มกันก่อนเลยชิม กินเยอะไม่ได้นะอิ่มง่ายไข่เนาะคนทั่วไปกินสามฟองก็อิ่มแล้วเนาะ นี่เกิน จะเริ่ม ไข่ที่ชอบก่อนแล้วกัน นกนกกระทานะครับนกกระทา แล้วไหน นี่ครับประมาณนี้นกกระทา ทำเป็น รีวิวแบบบล็อกเกอร์อะไรเงี้ยให้เขาดูอย่างเงี้ย เริ่มชิมนะ ก็ไข่อะ ก็ไข่ทั่วไปนะก็เหมือนไข่ หรือว่าเดี๋ยวเราจะหาความแตกต่างนะมันต่างกันยังไง อันนี้อะไรนะไข่ไข่ไก่ อืมไม่เยิ้มครับ เมื่อกี้บอกลาวานี่ครับลาวา
มาตูมมาตูมเขาเรียกมา
อ๋อนี่มาตูมเหรอนี่ว่าลาวา
ตูม เออ
นี่ครับไข่ไก่ โอ้กินหมดนี่อิ่มแน่แม่ง ครึ่งกัน
ไม่กินด้านเนี้ยไข่ไข่แดงสวยๆ
เราจะกิน ไข่แดง
อ๋อย
ไข่แดงก็ มันต่างกันยังไงวะเราอยากรู้ได้ไหมครับเนี่ย เราอยากรู้ไปทำไมเนี่ย มันต่างกันก็ น่าจะมีความเอกลักษณ์คนละอย่างหรือเปล่าแต่ไข่ขาวนี่เหมือนกันเลยเป๊ะหรือรสชาติเหมือนกันแต่แค่ต่าง มวลความหนาน่าจะต่างที่ไข่แดงนะ ถ้าเกิดรสชาติไม่ต่างมันก็คนละอย่างนะไม่รู้อ่ะ อู้ลาวาลาวาไม่เห็นหรอก เอาผมเห็นคนเดียวงานไข่แดงของไข่เป็ดนะ อืมไข่เป็ดจะ จะออกจะหวานกว่าจะรสชาติจะจะโดดกว่ามีหน้านาแพงกว่า อืมอร่อยกว่าไข่เป็ดอร่อยกว่า อืมไข่เป็ดอร่อยกว่า มีความเป็นครีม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  เพราะมันเป็นลาวาหรือเปล่าวะนี่ก็ไม่ได้ชิมตรงลาวานะก็เป็นตรง ไข่แดงแบบเป็นก้อนนะ อืมครีมครีมกว่า อร่อยกว่า ลองชิมไหมเทียบไหมเทียบไหมแต่รู้
ไม่จบแล้ว
มันจบนะไม่จบ ไข่ไก่ก็ทั่วไปเนาะ ก็มาตรฐานก็ทั่วไปแหละแต่ไข่นกกระทามันน่าจะมี อืม มันจะมีกลิ่นเอกลักษณ์จริงไข่นกกระทานะครับ ประมาณนั้นแหละ พอ เดี๋ยวก่อนที่จะอิ่ม เราจะมาเปลี่ยนก็คือ เดี๋ยวค่อยมาสรุปแล้วกันทีหลังว่าอันไหน โอเคแต่ราคามันน่าจะไม่ต่างกันเนาะ ไข่เป็ดน่าจะแพงกว่านกกระทาก็ลองมาไข่ไก่ถูกกว่า ประมาณนี้ อันที่สองก็ ไข่ไข่อะไรวะไข่ดาวเออ ไข่ดาวนะครับเราจะมาเริ่มนกกระทาก่อน นี่ครับ นี่ไม่เห็นหรอก ชิมแล้วนะครับ หอม หอมน้ำมัน อืม เหมือน เหมือนไข่แดงมันจะ จะจะเต็มเหมือนแบบมวลจะเยอะกว่าอารมณ์แบบว่า ยังไงดีวะ อธิบายไม่ถูกว่ะ มันแบบ จะมีความเป็นไข่มากกว่า ไข่ไก่ก็ทั่วไปอ่ะ หยอดเมื่อกี้อร่อยเลยอ่ะอืมก็ดีดี ไม่ผมไม่รีวิวแล้วผมจะกินแล้วนะ นี่คือไข่เป็ดนะครับ
ดูไข่แดงไข่เป็ดอืม
ดู ไม่เห็นหรอกเพราะ เดี๋ยวผมตักให้ดู เนี่ยเน้นๆเลยไข่ ลาวาลาวา มาคิดไข่เป็ดต่อนะครับ อืม อืมไข่เป็ดมันจะนวลกว่าแล้วหวานกว่า อืม จะได้แพ็กกี้เลยข้าวเหนียวเลยเนี่ยอร่อยอร่อยไข่เป็ดอร่อย เออนี่คือความความหิวล้วนๆนะกิน เฮ้ย เดี๋ยว อืม ไข่ไข่ไก่มัน
มันทั่วๆไปเรากินบ่อยแล้วไง
ไข่ไก่มันทั่วไปอ่ะมันหวานหวานนิดมันจะหวานหวานไข่แดงก็จริงแต่ original อืม มันมันจะมีกลิ่นเอกลักษณ์ถ้าเกิดเป็นไข่นกกระทานะ ชิมเลยก็ก็ประมาณนี้เลยเนาะ ก็จะอยากรู้ไปทำไมวะ กินไปแล้วจบๆอร่อยก็ อร่อยก็ไข่เป็ดนะครับถ้าเกิดลองมาก็ ไข่ไก่ร้านนกกระทาก็อาจจะเป็นแบบคำเล็กแบบทานง่ายสบายๆไข่เป็ดอร่อย หายากแล้วนะไข่เป็ด เดี๋ยวคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมจะมาต่อ ไม่รู้ว่าตอนไหนนะ ตอนนี้คือ จะเปลี่ยนแนวเปลี่ยนไปเรื่อยๆอยากทำนั้นก็ไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ว่า อยากจะส่งหายสงสัยไข่ไปสักพักหนึ่ง อิ่มไข่แล้ว รอบหน้าคือแบบจะมาไข่เจียวแล้วแล้วไข่ตุ๋นต่างกันยังไงนะ ผมพูดง่ายนะแต่คนทำมันจะทำยากหน่อยนั่นก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับจะเป็นกำลังใจให้มากๆเลยครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับผม
เปิ้นมาตัวกินอันนี้